อ๋อไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวต้องไปลงเสียงอัดเสียงครับ
อยากได้โมเดิร์น
อ๋อ
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ครับเบนจะพามาชมบ้านพักตากอากาศสุดสวยเลยนะครับ อยู่ริม Lake น้ำที่มีขนาดประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ไร่ด้วยกัน ตัวบ้านของเราค่อนข้างใหม่เลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเบนอยู่ในโครงการป่าน้ำใส ในตำบลหนองกบอำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีครับ ท่านใดนะฮะที่กำลังมองหาบ้านพักตากอากาศที่เดินทางไม่ไกลจากกรุงเทพมากนัก หลังนี้เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์เลยครับ ตัวบ้านเป็นสไตล์โมเดิร์นคอนเทมนะครับ มีอายุเพียงแค่ประมาณ สอง ปีนิดๆเท่านั้นเองนะฮะ บนเนื้อที่ สองร้อย ตารางวานะครับ พื้นที่ใช้สอยมีมากถึง สี่ร้อย กว่าตารางเมตรด้วยกันนะครับ แบ่งหลักๆนะครับเป็น สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ ห้องทำงานนะฮะ สองห้องนะ สามารถทำเป็นห้องนอนเพิ่มเติมได้ แล้วก็มีในส่วน working space ต่างๆนะครับครบครันอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์นะ built-in ด้านในตัวบ้านเนี่ยใหม่มากฮะแล้วก็เจ้าของเนี่ยแถมให้ด้วยนะครับ บนเนื้อที่ สองร้อย ตารางวาตัวบ้านมีพื้นที่ใช้สอยมากถึง สี่ร้อย กว่าตารางเมตรนะครับ ราคาเจ้าของขายที่ สิบสามล้านเก้าแสนบาท หน้าบ้านของเราหันไปทางทิศเหนือมี Lake น้ำเนี่ยที่มีขนาดประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ไร่ด้วยกัน การเดินทางก็สะดวกมากๆครับ เข้าจากถนนหลักครับ ถนนเพชรเกษม แล้วก็เส้นถนนแสงชูโตที่ช่วงที่เป็นช่วงตัดกันเนี่ยเข้ามาประมาณ ห้าถึงหก กิโลเมตร ก็จะถึงในโครงการของเราครับบ้านป่าน้ำใสนะครับ บนเนื้อที่ที่ดินของเรา สองร้อย ตารางวา ตัวบ้านเป็นลักษณะบ้าน สอง ชั้นสวยๆ แบบนี้เลยครับ สไตล์โมเดิร์นคอนเทมนะครับ ก็เป็นการผสมผสานแล้วความสมัยใหม่นะบ้านปูนผสมไม้นะทำให้ตัวบ้านเนี่ยมีเอกลักษณ์มากๆ ด้านในตกแต่งอย่างสวยงามนะครับ ไปครับเดี๋ยวเบนพาไปชมบรรยากาศโดยรอบภาพมุมสูงและเดี๋ยวเข้าไปชมภายในตัวบ้านกันครับ ว่าจะมีความสวยงามขนาดไหนไปครับ
เป็นวิลล่าหลังใหญ่นะครับที่อยู่ริม Lake บนเนื้อที่ สองร้อยจุดแปด ตารางวา มีพื้นที่ใช้สอยตัวบ้านมากถึง สี่ร้อย ตารางเมตร การเดินทางสะดวกมากเลยครับ เข้าจากถนนหลักถนนเพชรเกษมหมายเลข สี่ เพียง ห้าจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นครับ ห่างจาก Global House ห้า กิโลเมตร ปั๊มปตท หกจุดห้า กิโลเมตร แมคโครนครนายกเพียง เจ็ดจุดแปด กิโลเมตรครับ แล้วก็ห่างจากเซ็นทรัลนครปฐมที่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ ตอนนี้เนี่ยเพียง สิบห้า กิโลเมตรเท่านั้น จุดขึ้นลงมอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสิบเอ็ด เส้นบางใหญ่กาญจนบุรีครับ เพียง สิบห้า กิโลเมตรเท่านั้น หากเดินทางจากเซ็นทรัลเวสเกตเพียง หกสิบ กิโลเมตร และจากทางลงคู่ขนานบรมราชชนนีเพียง หกสิบ กิโลเมตร เช่นเดียวกัน บ้านพักตากอากาศสุดสวยหลังนี้ครับ เป็นแนวสไตล์โมเดิร์นคอนเทมครับ สอง ชั้น พื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับ วัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างทุกอย่างคัดสรรมาเป็นอย่างดี รายละเอียดจะใส่ใน description ไว้ให้นะครับ ราคาเจ้าของขายที่ สิบสามล้านเก้าแสนบาท โฉนดพร้อมโอนนะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้ ไปครับ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศด้านล่างกันต่อเลยครับ
บริเวณสวนด้านหน้าบ้านของเรานะครับนี่ สวยๆแบบนี้เลยนะครับบ้านเลขที่ หกสิบหกทับสี่สิบเก้า หันหน้าไปทางทิศเหนือบริเวณด้านหน้าบ้านของเราครับเห็น Lake น้ำที่มีขนาดใหญ่นะฮะในโครงการนะครับป่าน้ำใสนะครับนี่สวยๆแบบนี้เลยครับบรรยากาศโดยรอบตอนนี้ในเบนซ์มาถ่ายทำช่วงมาสักห้าโมงครึ่งนะครับนี่พระอาทิตย์กำลังตกได้ Lake น้ำเห็นวิว Lake น้ำสวยๆแบบนี้เลยนะครับและยิ่งขึ้นไปบริเวณบ้านชั้นสองนะจะเห็น Lake น้ำที่มีความสวยงามเป็นอย่างยิ่งครับด้านหน้าบ้านของเราครับมีการลงไม้ล้อมนะครับปลูกต้นไม้นะครับวางแปลนวาง landscape เป็นอย่างดีนะฮะ นี่ ถนนโครงการค่อนข้างกว้างครับแล้วก็มีกล้องวงจรปิดให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับนี่ครับบรรยากาศ โดยรอบก่อนที่เราจะเข้าไปชมภายในตัวบ้านภายนอกสวยขนาดนี้นะต้องบอกเลยว่าภายในนี่ไม่ธรรมดานะครับเจ้าของใส่ใจรายละเอียดนะครับทุกโครงสร้างทุกการตกแต่ง built-in ต่างๆนี้เลือกอุปกรณ์เองกับมือทั้งหมดเลยนะครับบรรยากาศดีมากๆครับบนเนื้อที่สองร้อยตารางวาพื้นที่ใช้สอยตัวบ้านมีมากถึงสี่ร้อยตารางเมตรอย่างที่ได้เรียนแจ้งไปนะครับเข้าจากถนนหลักครับถนนเพชรเกษมแล้วก็เส้นถนนแสงชูโตเนี่ยเข้าได้หลายเส้นทางครับเข้ามาเพียงประมาณหกกิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ในส่วนทางด่วน เอ็ม แปดสิบเอ็ด ครับที่จะเปิดให้บริการเนี่ยห่างจากทางลงมอเตอร์เวย์นะครับ เอ็ม แปดสิบเอ็ด เนี่ยประมาณสิบห้ากิโลเมตรนะครับแล้วก็เซ็นทรัลนครปฐมที่กำลังจะเปิดให้บริการในช่วงกลางปีนี้ประมาณสิบห้ากิโลเช่นเดียวกันนะครับลงจากถนนบรมราชชนนีช่วงสายสามนะครับลงมาเนี่ยการเดินทางเนี่ยประมาณหกสิบกิโลครับจากกรุงเทพโซนปิ่นเกล้านะพุทธมณฑล ท่านใดครับที่กำลังมองหาบ้านพักตากอากาศสวยๆนะครับ แบบนี้นะฮะที่เดินทางไม่ไกลจากกรุงเทพมากนะครับเจ้าของขายเนี่ยเพียงราคานะสิบสามล้านเก้าแสนบาทนะครับแถมเฟอร์แถม built-in นะครับแล้วก็ได้บรรยากาศสวยๆแบบนี้เลยนะฮะ หลังนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าสวยงามมากๆเลยนะครับ นี่ครับให้ดูบรรยากาศนะครับบริเวณด้านหน้าบ้านกันก่อนนะครับ มีการลงไม้ล้อมครับอย่างสวยงามเลยนะครับเดี๋ยวแพนกล้องให้ดูกันก่อนนะครับ นี่ครับให้ชมบรรยากาศภายนอกนะครับสวนที่มีการตกแต่งนะครับกันอีกทีนึงก่อนที่เบนซ์จะพาไปชมบรรยากาศบริเวณภายในบ้านนะครับนี่ฮะ Lake น้ำบริเวณด้านหน้านะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ถนนโครงการคอนกรีตอย่างดีนะครับ เกือบเกือบจะสิบเมตรเลยนะครับ ตัวประปาไฟฟ้ามีพร้อมนะครับ มีกล้องวงจรปิดนะครับบริเวณภายนอกด้วยนะครับภายนอกของรั้วนะครับของของโครงการเนี่ยมีการติดกล้องวงจรปิดตามมุมต่างๆนะฮะอย่างเช่นตรงนี้นะครับ แล้วก็เจ้าของบ้านก็มีการติดกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมด้วยนะครับ บรรยากาศ โดยรอบนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังของตัวบ้านครับมีการฝังเสาทำคานนะครับ ระบบต่างๆตรงนี้นะฮะอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็ติดคลองในโครงการกว้างๆแบบนี้เลย บรรยากาศดีร่มรื่นนะครับ ไปครับเดี๋ยวพาเข้าไปชมในส่วนของตัวบ้านกันเลยนะครับ การนะครับโดยรอบการตกแต่งครับ โมเดิร์นคอนเทมนะครับ สวยงามมากๆครับ นะครับ เดี๋ยวพาไปชมในตัวบ้านกันนะครับ เข้ามาก็จะพบกับนะครับห้องโถงนะครับ นี่ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มี island ตรงนี้ด้วยนะครับ มี island ตรงนี้ด้วยนะครับ มีมุมกาแฟ นะครับ โซนบริเวณด้านหน้า นะ นี่ เป็นกระจกนะครับ รอบด้านนะครับ ก็จะทำให้เราเห็น lake น้ำ โดยรอบแล้วก็มีสวนญี่ปุ่นสวนหินตรงนี้นะครับ อยู่บริเวณด้านหน้า เฟอร์ built-in นะครับ เจ้าของแจ้งว่าถ้าต่อไม่เยอะนะครับ พี่แถมให้นะครับ เครื่องปรับอากาศทั้งหมดประมาณ เจ็ด เครื่องนะครับ แล้วส่วนทางด้านนี้น่าจะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะครับ แล้วก็ห้องครัวนะ มีครัวไทยแยกด้วยนะครับ อ่าห้องน้ำสุขภัณฑ์พร้อมใช้งานนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ห้องครัวนะครับ ตรงนี้สามารถทำเป็นครัวครัวไทยเพิ่มเติมได้นะครับ แถมนะครับให้ตรงนี้นะครับ มีติด chandelier ด้วย <laughs> นะครับ เดี๋ยวพาไปชม กันต่อนะครับ โอเค เรียนในโซนโถงส่วนกลางครับ Open Space ตรงนี้นะครับ มีความสูงนะฮะประมาณเกือบเกือบหกเมตรด้วยกันนะครับ แถม chandelier ใหญ่ๆให้นะครับ ทั้งหมดเนี่ยมี เอ่อใหญ่เนี่ยประมาณสองนะครับ แล้วก็ตัวเล็กสามนะครับ นี่ตรงนี้ ทีวีนะครับมีตั้งแต่ ห้าสิบ นิ้วจนถึง เจ็ดสิบ นิ้วครับ มีอยู่ประมาณ ห้าถึงหก เครื่องด้วยกันนะครับ เจ้าของแจ้งว่าแถมให้นะครับ ถ้าต่อไม่เยอะนะครับ นี่ครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ ก็จะมีสวนหินนะครับ เป็นสวนหินสวนญี่ปุ่นบริเวณด้านหน้าบ้านนะครับ แล้วก็มีเลคน้ำอยู่บริเวณด้านหน้า ตัวบ้านของเราหันไปทางทิศเหนือนะครับ ตัวบ้านของเราหันไปทางทิศเหนือนะครับผม นี่บรรยากาศนะครับ มีโซนหลังบ้านโซนซักล้างด้วยนะครับนะฮะแล้วก็มีการจัดสวน นี่บริเวณด้านหลังนะครับนะครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องนอนนะครับ ชั้นหนึ่งกันก่อน นะครับ ชมในส่วนของห้องทำงานด้านล่างแล้วก็ห้องนอนกันก่อนนะครับ เข้ามาก็จะพบกับนี่ครับห้องที่มีขนาดใหญ่นะฮะเป็นห้องหนึ่งห้องนอนนะครับ แล้วก็หนึ่งห้องทำงาน ห้องทำงานเนี่ยสามารถทำเป็นห้องนอนนะครับ ด้านล่างสำหรับผู้สูงอายุเพิ่มเติมได้นะครับ หรือลูกหลานตรงนี้ได้เลยนะครับ โต๊ะทำงานแถมให้นะครับ แล้วก็ได้เห็นวิวบรรยากาศสวยๆแบบนี้เลยนะครับ อยู่บริเวณด้านหน้า บ้านของเรานะครับ แล้วก็มีสวนหิน นะฮะ แบบนี้เลยนะครับได้เห็นบรรยากาศโดยรวมนะครับ built-in นะครับทีวีแถมให้นะครับไปครับจะพาไปชมในส่วนของ บริเวณห้องน้ำครับ นี่ Walk-in Closet มีพร้อมนะครับ อยู่ในตัวนะแถม นี่มีอ่างอ่างอาบน้ำนะครับ rain shower นะครับโคมไฟสวยๆแบบนี้เลย นะครับ แถมให้นะครับตรงนี้ นี่ครับสุขภัณฑ์นะครับ American Standard นะครับอย่างดีนะครับ บรรยากาศโดยรอบ อ่ามีกระจกนะฮะบานใหญ่ๆแบบนี้มีผ้าม่านนะครับ เพิ่มความเป็นส่วนตัวแถมให้นะครับ ตรงนี้ built-in นะครับตู้เสื้อผ้าครบครันนะครับ แถมเฟอร์แถม built-in นะครับ อันนี้จะเป็นห้องนอนครับด้านล่างนะสองเตียงใหญ่ๆเลย แบบนี้เลยนะครับ มีตู้เสื้อผ้าตรงนี้ด้วยนะครับ ทีวีห้องนี้เนี่ยประมาณ เจ็ดสิบ นิ้วนะครับ แถมให้เช่นเดียวกันนะครับ บรรยากาศบริเวณโซนด้านหลังนะครับ ก็จะเห็น ติดคลองในโครงการนะครับ ที่เมื่อกี้เราได้เห็นกันก่อนเข้าตัวบ้าน นะครับ นี่แถมให้นะครับ ถ้าเกิดต่อไม่เยอะนะ อันนี้เจ้าของแจ้งมานะครับ ด้านล่างเนี่ยเป็น หนึ่ง ห้องทำงาน หนึ่ง ห้องนอนนะครับ ห้องทำงานเนี่ยจริงๆสามารถนะครับทำเป็นห้องนอนเพิ่มเติมได้นะครับ กรณีที่เรามีนะฮะสมาชิกในครอบครัวที่เยอะขึ้นนะฮะที่มากนะครับ นี่ครับบรรยากาศโดยรวมห้องโถงครับ Open Space นะครับสูงเกือบเกือบหกเมตรด้วยกันครับ ประมาณ ห้าเมตรแปดสิบนะครับ ให้ชมกันอีกทีหนึ่งครับ มี bar island ตรงนี้นะครับ อ่า แถมให้ด้วยนะครับ เครื่องชงกาแฟนะครับ ถ้าถูกใจจริงๆมาคุยกับเจ้าของอีกทีหนึ่งแต่เบื้องต้นไม่ได้แถมให้นะครับ แล้วก็นี่บันไดขึ้นชั้นบนนะครับป่ะเดี๋ยวพาไปชมในส่วนของชั้นบนกันครับ ขึ้นมาก็จะมี chandelier สวยๆแบบนี้นะครับ อีกหนึ่งตัวตรงนี้แถมให้ด้วยเช่นเดียวกัน มีการตกแต่งอย่างสวยงามนะครับ นี่ด้านบนนะครับบริเวณชั้นสองนะครับของตัวบ้าน ขึ้นมาตรงนี้ครับ chandelier นะสวยๆเลยนะครับ ด้านบนนะครับจะมีสองห้องใหญ่ๆนะครับให้ชมบรรยากาศ ส่วนกลางกันก่อนนะครับไปครับเดี๋ยวเราเข้ามาชมในส่วนห้องนอนตรงนี้กันก่อนนะครับ มีหนึ่งห้อง นะฮะ living room นะครับ family room ตรงนี้สามารถทำเป็นห้องนอนเพิ่มเติมได้กั้นห้องได้ นะครับกั้นตรงส่วนนี้ได้นะครับทำได้มากถึงห้าห้องด้วยกันนะครับส่วนนี้นะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนนะครับ ทีวีแถมให้ด้วย นะฮะ เห็น คลองน้ำในโครงการสวยๆเลยนะครับนี่เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศ บริเวณชั้นสอง บนเนื้อที่ สองร้อย ตารางวาครับ พื้นที่ใช้สอยครับ มีมากถึง สี่ร้อย ตารางเมตรนะครับ นี่ครับ ผนังหินกาบนะครับ อย่างดีเลยนะครับ ตรงนี้ สวยๆเลยนะครับ มีการทำระแนงบังสายตานะครับ บริเวณโดยรอบเก็บรายละเอียด ของตัวบ้านค่อนข้าง ครบเครื่องเลยทีเดียว นะครับ วิวบริเวณด้านหลังให้ชมกันอีกทีนึงนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ไปครับ ภายในห้องนอนนะครับ ตรงนี้เนี่ย มีอีกหนึ่งห้องน้ำ สุขภัณฑ์พร้อมใช้งานเช่นเดียวกันนะครับ มี walk-in closet ภายในตัวเลยนะครับ โอเค นี่ครับ แยกโซนแห้งโซนเปียกให้เป็นที่เรียบร้อย สุขภัณฑ์พร้อมใช้งานนะครับ บริเวณ shower นะครับ ต่างๆตรงนี้มีให้ นะครับ ทีวีตรงนี้แถมให้นะครับผม โอเค นี่ก็จะเป็นในส่วนของ Family Room นะครับ อีกหนึ่งห้องที่สามารถ กั้นนะครับ เป็นห้องนอนได้นะครับ บริเวณด้านหน้านี่ฮะ มีเฉลียงนะครับ ทางเดินนะ ริมระเบียงนะครับ ที่เราสามารถ นะฮะ ออกมาชมวิวบริเวณด้านหน้าได้ นะครับ มีริมระเบียงเดินนะครับ เชื่อมไปยังห้องนอนหลัก Master Bedroom ฝั่งตรงข้ามนะครับ หน้าบ้านของเราหันไปทางทิศเหนือนะครับ เลคน้ำขนาดใหญ่แบบนี้นะ อยู่ทางทิศเหนือของเรานะครับ โอเค นี่ครับ มีการทำระแนงนะครับ การบังแดดนะครับ บังสายตาในระดับหนึ่งนะครับ ตกแต่งอย่างสวยงามนะครับ ตัวบ้านนะครับ สไตล์ modern contem นะครับ ไปครับ เดี๋ยวพาไปชมในส่วนของห้อง Master Bedroom ที่เป็นห้องนอนหลักกันนะครับ มีทางเดินสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ ภายในห้องนอนหลักนะครับ ภายในห้องนอนนะครับ Master Bedroom นะครับ นี่ฮะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีริมระเบียงออกไปบริเวณด้านนอกนะครับ เห็นเลคน้ำที่มีขนาดประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ไร่ด้วยกัน นะครับ ระบบประปาไฟฟ้ามีพร้อมไฟหน้าแปลงเป็นไฟสามเฟสด้วยนะครับ แล้วก็มีระบบกรองน้ำใช้นะครับ ทั้งน้ำสำรองฝังใต้ดินไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย วางมีการวางแปลนวาง landscape จัดสวนนะครับ มาเป็นอย่างดีครับ ออกแบบโดยทีมงานมืออาชีพนะครับ นี่ฮะ ตัวบ้านสไตล์ โมเดิร์นคอนเทมนะครับ แล้วก็มีมุม working space นะครับ ตรงนี้ด้วยนะฮะสำหรับห้องนอนหลักนะ สามารถเปลี่ยนนะครับเป็นในส่วนของเอ่อเก้าอี้นวดนะฮะอ่าได้มุมนี้ด้วยได้เช่นเดียวกันนะครับ บรรยากาศครับภายในห้องนอนหลักนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำครับ แล้วก็ walk-in closet นะครับ นี่มีการ จัดสรรปันส่วนนะครับ แบ่งสัดส่วนมาเป็นอย่างดีครับ อ่างอาบน้ำระบบจากุซซี่นะฮะตรงนี้ให้นะครับ แล้วก็โซนตู้เสื้อผ้านะครับอ่านี้ก็ที่เก็บเครื่องประดับนาฬิกานะครับของคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะครับ นี่นะฮะที่เก็บเน็กไทต่างๆตรงนี้นะครับอ c เซสซอรี่ต่างๆตรงนี้นะครับ มีให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ สุขภัณฑ์พร้อมใช้งานเช่นเดียวกันนะครับ นี่ฮะ มีระบบเครื่องทำน้ำอุ่นให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แยกโซนแห้งโซนเปียกครับ แล้วก็นี่เลยอ่า อ่างอาบน้ำจากุซซี่ของเรานะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ บรรยากาศดีมากครับ ภายในห้องนอนหลักนะครับ Master Bedroom นะครับ แล้วก็เห็นวิวบริเวณด้านหลังด้วยติดคลองในโครงการสวยๆเลยนะครับ นี่ได้บรรยากาศแบบนี้เลยครับ โซน Open Space ตรงนี้ครับที่เห็นเนี่ยมีความสูงเนี่ยประมาณเกือบเกือบหกเมตรเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับบ้านพักตากอากาศสุดสวยหลังนี้สไตล์โมเดิร์นคอนเทมแถมเฟอร์แถม built-in นะครับอยู่ในตำบลหนองกบอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีเป็นเขตติดต่อรอยต่อระหว่างราชบุรีและนครปฐมนะครับเข้าจากถนนเพชรเกษมหมายเลขสี่แล้วก็ถนนแสงชูโตนะฮะสามารถเข้าได้หลายเส้นทางเข้ามาเพียงประมาณ ห้าถึงหก กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับก็จะพบกับบ้านสวยๆแบบนี้เลยนะฮะด้านหน้าหันไปทางทิศเหนือนะครับ lake น้ำมีพื้นที่นะ สี่สิบถึงห้าสิบ ไร่ บ้านเราเห็นวิว lake น้ำสวยมากๆนะครับบนเนื้อที่ สองร้อย ตารางวาเนี่ยพื้นที่ใช้สอยตัวบ้านสองชั้นนะครับสามห้องนอน สองห้องอเนกประสงค์ที่สามารถทำได้มากสุดนะเป็น ห้า ห้องนอนด้วยกัน แล้วก็ สี่ ห้องน้ำมีห้องครัวนะครับโซนครัวมี island แถมให้ chandelier ตกแต่งอย่างสวยงามนะครับราคาเจ้าของขายที่ สิบสามล้านเก้าแสนบาทเท่านั้นได้ทั้งหมดที่เห็นภายในคลิปเลยนะครับผมนี่ฮะเข้าจากถนนหลักนะครับที่อย่างที่ได้เรียนแจ้งเพชรเกษมกับถนนแสงชูโตเข้ามาประมาณ ห้าถึงหก กิโลเมตรนะครับแล้วก็หากเราลงมาจากถนนบรมราชชนนีราชชนนีถนนคู่ขนานนะครับเข้ามาประมาณ หกสิบ กิโลเมตรก็จะถึงแปลงที่ดินของเรานะครับแล้วก็ ในส่วนของกลางปีนะจะมีการเปิดให้บริการของเซ็นทรัลนครปฐมเนี่ยห่างจากเซ็นทรัลเนี่ยประมาณ สิบห้า กิโลเมตร แล้วก็มอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสิบเอ็ด ก็ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก กิโลเมตรด้วยเช่นเดียวกัน ได้บรรยากาศสวยๆแบบนี้เลยนะครับ หากท่านใดสนใจครับสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สาม ห้า สาม เจ็ด เจ็ด แปด แปด นะครับวันนี้เบนและทีมงานต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับหากท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับวันนี้ลากันไปด้วยภาพบรรยากาศภายในบ้านสวยๆแบบนี้เลยไปแล้วครับสวัสดีครับ